สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเรียกได้ว่ายอดใจแล้วก็ขวัญนิยมเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Wave 125s นะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวสตาร์ทมือสภาพตัวรถนะครับบอกก่อนเลยว่าสวยงามมากๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเรียกได้ว่าหายากมากๆเลยนะกับเจ้า 125s เนี่ย นะครับผมท่อเดิมเครื่องเดิมสีสวยนะครับผมไม่มีเยิ้มนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอรอบคันกันนะว่าคันนี้สภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างแต่รับประกันได้เลยว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีความต้องการอยากจะซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมทางร้านแม็กมอไซค์นะครับให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับผมใครอยากขายรถรุ่นไหนสามารถติดต่อมาได้ที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็ส่งรูปรถรอบคันเข้ามาปีจดเลขไมล์เดี๋ยวผมประเมินราคากลับไปให้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูคลิปวิดีโอรถคันนี้กันนะว่าสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมรุ่นนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่านะครับไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับยิ่งสภาพงามๆแบบนี้นะหายากมากๆนะครับบนท้องตลาดนะกับ 125s หรือว่าที่เราเรียกกันว่าบังลมนะครับผมก็คันนี้มีเข้ามานะครับผมรถบอกก่อนนะว่าที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นชุดสีเดิมนะครับรถคันนี้เจ้าของเดิมนะครับเป็นคนสูงอายุแล้วก็ตัวรถเองในเล่มทะเบียนนะครับเป็นรถเจ้าของมือเดียวนะครับผมจะสังเกตได้เลยว่าสีสันสวยงามนะครับอันนี้ก็คือสีเดิมๆเลยนะตั้งแต่ตอนเจ้าของเขาซื้อรถมานะครับตำหนินะครับจะมีอยู่นะครับผมตรงบังโคลนแค่ตรงนี้เล็กน้อยนะครับผมบ่งบอกได้ว่าเป็นของเดิมนะครับถ้าเป็นเปลี่ยนชุดสีมาหรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่มีตำหนิเลยนะครับผมแต่นี้มีให้ดูเป็นแบบต่างหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็ยางรถนะครับนี่ดอกยางนะครับเป็นไงดอกยางหน้าซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับดอกยางยังมีขนอ่อนอะไรติดให้เห็นชัดเจนแบบนี้ดอกยางก็ยังสวยนะครับผมแล้วก็ดอกหนาด้วย แล้วก็ที่ผมชอบมากเลยนะเวลาที่ไปซื้อรถกับคนที่สูงอายุนะครับผมว่าเขาค่อนข้างดูแลรถดีนะครับเนี่ยอย่างวงล้อกระทะอย่างเงี้ยครับไม่มีสนิมขึ้นเลยนะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับวงล้อใสๆเลยนะครับพวกซี่ลวดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแกไม่ค่อยได้ใช้ลุยงานเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยอย่างบูทพวกเนี้ย เนี่ยบูทยางพวกนี้ครับยังดูดีอยู่เลยนะครับผมจานเบรกก็ดอกจาน หนาๆนะครับจานหนาๆเลยนะครับผิวสัมผัสของจานก็คือเรียบเนียนปกตินะครับแล้วก็มาดูกันนะครับที่ชุดสี ให้ดูตรงนี้ก่อน เครื่องยนต์นะครับสีสันของตัวหัวเครื่องนะครับน็อตทุกตัวนะครับใสๆแบบนี้เลยนะครับนี่เครื่องอย่างที่ผมบอกนะครับไม่มีเยิ้มนะครับนี่เครื่องสวยงามมากนะครับผมเครื่องเงียบด้วย ชุดสีด้านข้างไม่มีรอยล้มไม่มีรอยถลอกนะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับก็ยังมีสตาร์ทเท้านะครับยางสตาร์ทเท้าอะไรก็คือยังดูดีอยู่เลยนะครับนี่ ให้ดูถึงความเขาเรียกว่าไงอ่ะความสวยของเขาอ่ะที่มาจากเดิมๆนะครับว่ามาแล้วมันเป็นยังไงนะครับผมชุดสีด้านข้างฝั่งนี้ก็ยังคงสวยงามนะครับ รถค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าสะอาดเลยแหละนะครับท่อยังท่อเป็นท่อเดิมนะครับมีตามอกให้แบบนี้นะครับผม นี่ดูล้อลวดด้านในนะครับใสๆเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับ จับมือด้านหลังเห็นไหมสีสันสวยงามนะครับ อาจจะมีรอยถลอกตามการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นนะครับบางโซ่ยังมีอยู่ให้ครบนะครับ ประมาณนี้นะครับยางนี่ดูดอกยางบ้างดอกยางด้านหลังหนาปกติเลยนะครับ ซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้ว ชุดสีนะครับถ้าไม่บอกผมว่าเป็นชุดสีเดิมนะ ผมคิดว่าเปลี่ยนมานะเอาจริงๆ แต่ผมเช็คแล้วนะครับรถผมถามจากเจ้าของมาเลยนะ เจ้าของบอกว่าเนี่ยชุดสีนี้มาตั้งแต่ต้นเลย เพราะว่าแกใช้รถนะครับ แกจอดแต่ในบ้านนะครับ ไม่เคยไปจอดตากแดดนะครับ สีสันอะไรต่างๆก็คือดูดีนะครับ พวกคอนโซลพวกนี้ดำเมี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม มาดูพวกฟอนต์ต่างๆบ้างเห็นไหมตัวฟอนต์ รถ10 ปีนะครับ แต่พวกฟอนต์อย่างเงี้ยยังอยู่ครบ ผมถือว่าแกดูแลรถดีเลยนะครับ หน้าจอไม่มีแตกลายงานะครับ นี่จอก็ยังใสๆแบบนี้นะครับ กุญแจรถมีมาให้2ดอกนะครับ สติกเกอร์ต่างๆที่ติดมาจากโรงงานยังมีอยู่ครบ เดี๋ยวเรามาดูใต้เบาะกันหน่อยนะว่าใต้เบาะเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ใต้เบาะก็ถือว่าสะอาดเลยนะครับ สีถังน้ำมันสวยงามนะครับ นี่แล้วก็ดูฝาถังน้ำมันนะครับ ใสๆแบบนี้นะครับผม ใต้เบาะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมภาษีพรบนะครับเพิ่งจะขาดไปนะครับเมื่อ 11 มกราคมนะครับ 67 นะเพิ่งจะขาดไป นี่เบาะก็คือยังเป็นเบาะเดิมนะครับ มีสติกเกอร์เช็คน้ำมันเครื่องเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ บอกก่อนว่าคันนี้สตาร์ทง่ายมากนะครับผมเสียงเครื่องคือเพราะเลยแหละเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ ตัวนี้สตาร์ทติดง่ายในทีเดียวแบบนี้เลยนะครับ นี่สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์เดินเบานิ่ง เป็นไงบ้าง รถใสไหมครับ นี่รถใสๆเลย เดี๋ยวลองเบิ้ลกันสักนิดนึงนะครับ คันเร่งบิดติดมือนะ เดี๋ยวดูด้านบน เครื่องยนต์บิดติดมือนะครับผม ระบบไฟอะไรต่างๆก็ ติดอยู่นะครับ อันนี้ไฟต่ำ ไฟสูงนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟต่ำข้างนี้หลอดน่าจะขาดนะ เดี๋ยวทางร้านจัดการเปลี่ยนให้นะครับผมอันนี้หลอดน่าจะขาด เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ให้ดูสภาพสดๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวด้านนี้ติดนะครับผม ด้านท้ายติดเหมือนกัน ดูอีกฝั่งหนึ่ง ติดหมดนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ หลังจากที่เราฟังเสียงเครื่องเราลองบิดแล้ว เขาก็ยังสามารถเดินเบาได้ปกติของเขาแบบนี้นะครับผม เครื่องสีสวยนะครับ ชุดสีโดยรวมก็ถือว่าสวยงามเลยแหละนะ อย่างที่บอกรถ คนสูงอายุใช้งานนะครับ ก็คันนี้สภาพโดยรวมนะครับถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้ถ้าเรียนตามตรงนะหาเก็บได้ยากแล้วนะครับ 125S นะครับผมแล้วยิ่งชุดสีเดิมแบบนี้ด้วยเป็นรถมือเดียวอีกต่างหากนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับตามคลิปวิดีโอที่ลูกค้าได้เห็นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะที่เก่านะครับแต่สภาพโดยรวมถือว่าสวยงามนะครับผมคราวนี้มาถึงเรื่องราคาขายนะครับคันนี้เราเสนอขายราคาให้นะครับที่ 38,900 บาทนะครับราคานี้นะครับยังรวมจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับผมแล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดช่วยลดค่าจัดส่งให้เหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะส่งรถคันนี้ให้กับลูกค้านะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่อีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้นะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับเรายังมีการรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์ให้นานถึง30วันนะไม่จำกัดระยะทางนะครับผมแล้วก็ยังมีการรับประกันเกี่ยวกับเอกสารชุดโอนนะว่ารถซื้อไปจะต้องโอนได้1,000,000%นะครับผมก็ถ้าเกิดหากใครสนใจรถคันนี้นะครับอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้ที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้ที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผม บอกก่อนว่ารถคันนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้ครับนานๆมีมาทีนึงนะต้องเป็นคนที่ใจรักจริงๆนะครับถึงจะชอบมันนะครับผมถ้าเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่สูงอายุอีกรอบนึงอ่ะเขาก็จะรู้เลยว่าตัวบังลมแบบนี้หายากนะครับยิ่งชุดสีสวยๆแบบนี้เครื่องยนต์เดิมๆใสๆแบบนี้นะหายากมากๆนะครับผมรถมือเดียวก็หายากอยู่แล้วนะครับผมก็ใครอยากจะขายรถรุ่นไหนก็สามารถติดต่อมาหาเราได้เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับเจ้า Wave 125S ขอขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปครับ